ปิณฑปาตปาริสุทธิสูตร ชื่อพระสูตรนี้มีความหมายว่าการทำบิณฑบาตให้บริสุทธิ์ เป็นวิธีอยู่ด้วยจิตที่ว่างจากอกุศลธรรมต่างๆที่เรียกว่า สุญญตวิหาร ส่วนธรรมเป็นเครื่องอยู่หรือธรรมสำหรับเป็นที่พักของจิตเรียกว่าวิหารธรรม คำว่าทำบิณฑบาตให้บริสุทธิ์ คือให้พิจารณาเห็นความบริสุทธิ์หมดจดของจิต ในระหว่างเข้าไปบิณฑบาตและกลับจากบิณฑบาต เมื่อเห็นว่าจิตยังมีอกุศลธรรมอยู่ก็ให้ละอกุศลธรรมนั้นๆเสีย เมื่อเห็นว่าจิตปราศจากอกุศลธรรมที่ยกขึ้นพิจารณา ก็ให้อยู่กับจิตเช่นนั้นด้วยปีติและปราโมทย์ จัดว่าเป็นการอยู่ด้วยสุญญตวิหาร คำสอนเรื่องนี้เป็นวิหารธรรมแม้แต่สำหรับพระอรหันต์อย่างพระสารีบุตร เรื่อง สุญญตสมาบัติเป็นวิหารธรรมของมหาบุรุษ เย็นวันหนึ่ง ขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดเวฬุวัน พระสารีบุตรออกจากที่หลีกเร้นเข้าไปเฝ้ายังที่ประทับ พระพุทธองค์ตรัสถามท่านว่า ดูเธอมีอินทรีย์ผิวพรรณผุดผ่องดีแท้ เวลานี้ส่วนมากอยู่ด้วยวิหารธรรมอะไร ท่านกราบทูลว่า สุญญตสมาบัติคือวิหารธรรม ที่ท่านได้เข้าอยู่เป็นส่วนมาก พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นการดีแล้ว ถือว่าอยู่ด้วยวิหารธรรมของมหาบุรุษ อรรถกถากล่าวว่า คำว่ามหาบุรุษในที่นี้หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าและพระมหาสาวกหรือพระสาวกใหญ่ๆ วิหารธรรมของมหาบุรุษใช้ศัพท์ว่ามหาปุริสวิหาร เพราะเหตุว่าสุญญตสมาบัติเป็นวิหารธรรมของมหาบุรุษ เรื่อง วิธีอยู่ด้วยสุญญตสมาบัติ แล้วตรัสถึงวิธีอยู่ด้วยสุญญตสมาบัติ โดยให้ภิกษุพิจารณาธรรมที่เกิดขึ้นในจิตของตน ระหว่างที่เข้าไปบิณฑบาตและกลับจากบิณฑบาต ถ้าพบว่า ยังมีอกุศลธรรมครอบงำจิตได้อยู่ก็ให้ละเสีย และถ้าพบว่าอกุศลธรรมนั้นๆตนละได้แล้ว ก็ให้เพียรเพ่งจิตไว้กับกุศลธรรมทั้งหลายทั้งกลางวันและกลางคืนอยู่ด้วยปีติและปราโมทย์นั้น ธรรมทั้งหลายที่ทรงให้นำมาพิจารณาคือ อายตนะภายใน อายตนะภายนอก ให้พิจารณาว่าในระหว่างไปบิณฑบาตและกลับจากบิณฑบาต ตนได้มีความพอใจรักใคร่ขัดใจลุ่มหลง หรือความกระทบกระทั่งทางใจ ในรูปที่ตาเห็น ในเสียงที่หูได้ยิน ในกลิ่นที่จมูกได้สูดดม ในรสที่ลิ้นได้ลิ้ม ในโผฏฐัพพะที่กายได้ถูกต้อง ในธรรมารมณ์ที่ใจได้รู้หรือไม่ กามคุณห้าคือรูปเสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะที่น่ายินดี นิวรณ์ห้ามีกามฉันท์เป็นต้น อุปาทานขันธ์ห้าคือรูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น ให้พิจารณาว่าตนกำหนดรู้ได้แล้วหรือยัง สติปัฏฐานสี่มีกายานุปัสสนาเป็นต้น สัมมัปปธานสี่มีสังวรปธานเป็นต้น อิทธิบาทสี่มีฉันทะเป็นต้น อินทรีย์ห้ามีสัทธินทรีย์ศรัทธาเป็นต้น พละห้ามีศรัทธาพละเป็นต้น โพชฌงค์เจ็ดมีสติสัมโพชฌงค์เป็นต้น อัฏฐังคิกมรรค มรรคมีองค์แปดมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น สมถะและวิปัสสนา ตั้งแต่สติปัฏฐานสี่ถึงสมถะและวิปัสสนา ให้พิจารณาว่าตนได้เจริญแล้วหรือยัง วิชชาและวิมุตติ ให้พิจารณาว่าตนได้ทำให้แจ้งแล้วหรือยัง การพิจารณาธรรมดังกล่าวนี้ เป็นวิธีอยู่ด้วยสุญญตะสมาบัติ จะยกธรรมประเภทใดขึ้นมาพิจารณาก็ขึ้นอยู่กับภิกษุแต่ละรูป ไม่ใช่พิจารณาทุกหมวดธรรมตามลำดับเหมือนกันหมด การอยู่ด้วยสุญญตสมาบัติของพระอรหันต์เป็นการพักเสวยสุขที่เรียกว่า ทิฏฐธรรมสุขวิหาร หรืออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน คืออยู่ด้วยปีติและปราโมทย์สำหรับผู้ที่ยังไม่บรรลุอรหัตผล สุญญตสมาบัติก็เป็นหนทางนำไปสู่การบรรลุธรรมสูงสูงขึ้นไป ในที่สุด พระพุทธองค์ตรัสกับพระสารีบุตรว่า สมณะหรือพราหมณ์ที่ได้ชื่อว่า เป็นผู้ทำบิณฑบาตให้บริสุทธิ์นั้น ไม่ว่าในอดีตในอนาคตหรือในปัจจุบัน ล้วนแต่ต้องมีการพิจารณาอย่างนี้ทั้งนั้น จบ ปิณฑปาตปาริสุทธิสูตร ปิณฑปาตปาริสุทธิสูตร ชื่อพระสูตรนี้มีความหมายว่าการทำบิณฑบาตให้บริสุทธิ์ เป็นวิธีอยู่ด้วยจิตที่ว่างจากอกุศลธรรมต่างๆที่เรียกว่า สุญญตวิหาร ส่วนธรรมเป็นเครื่องอยู่หรือธรรมสำหรับเป็นที่พักของจิตเรียกว่าวิหารธรรม คำว่าทำบิณฑบาตให้บริสุทธิ์ คือให้พิจารณาเห็นความบริสุทธิ์หมดจดของจิต ในระหว่างเข้าไปบิณฑบาตและกลับจากบิณฑบาต เมื่อเห็นว่าจิตยังมีอกุศลธรรมอยู่ก็ให้ละอกุศลธรรมนั้นๆเสีย เมื่อเห็นว่าจิตปราศจากอกุศลธรรมที่ยกขึ้นพิจารณา ก็ให้อยู่กับจิตเช่นนั้นด้วยปีติและปราโมทย์ จัดว่าเป็นการอยู่ด้วยสุญญตวิหาร คำสอนเรื่องนี้เป็นวิหารธรรมแม้แต่สำหรับพระอรหันต์อย่างพระสารีบุตร เรื่อง สุญญตสมาบัติเป็นวิหารธรรมของมหาบุรุษ เย็นวันหนึ่ง ขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดเวฬุวัน พระสารีบุตรออกจากที่หลีกเร้นเข้าไปเฝ้ายังที่ประทับ พระพุทธองค์ตรัสถามท่านว่า ดูเธอมีอินทรีย์ผิวพรรณผุดผ่องดีแท้ เวลานี้ส่วนมากอยู่ด้วยวิหารธรรมอะไร ท่านกราบทูลว่า สุญญตสมาบัติคือวิหารธรรม ที่ท่านได้เข้าอยู่เป็นส่วนมาก พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นการดีแล้ว ถือว่าอยู่ด้วยวิหารธรรมของมหาบุรุษ อรรถกถากล่าวว่า คำว่ามหาบุรุษในที่นี้หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าและพระมหาสาวกหรือพระสาวกใหญ่ๆ วิหารธรรมของมหาบุรุษใช้ศัพท์ว่ามหาปุริสวิหาร เพราะเหตุว่าสุญญตสมาบัติเป็นวิหารธรรมของมหาบุรุษ เรื่อง วิธีอยู่ด้วยสุญญตสมาบัติ แล้วตรัสถึงวิธีอยู่ด้วยสุญญตสมาบัติ โดยให้ภิกษุพิจารณาธรรมที่เกิดขึ้นในจิตของตน ระหว่างที่เข้าไปบิณฑบาตและกลับจากบิณฑบาต ถ้าพบว่ายังมีอกุศลธรรมครอบงำจิตได้อยู่ก็ให้ละเสีย และถ้าพบว่าอกุศลธรรมนั้นๆตนละได้แล้ว ก็ให้เพียรเพ่งจิตไว้กับกุศลธรรมทั้งหลายทั้งกลางวันและกลางคืนอยู่ด้วยปีติและปราโมทย์นั้น ธรรมทั้งหลายที่ทรงให้นำมาพิจารณาคือ อายตนะภายใน อายตนะภายนอก ให้พิจารณาว่า ในระหว่างไปบิณฑบาตและกลับจากบิณฑบาต ตนได้มีความพอใจรักใคร่ ขัดใจ ลุ่มหลง หรือความกระทบกระทั่งทางใจ ในรูปที่ตาเห็น ในเสียงที่หูได้ยิน ในกลิ่นที่จมูกได้สูดดม ในรสที่ลิ้นได้ลิ้ม ในโผฏฐัพพะที่กายได้ถูกต้อง ในธรรมารมณ์ที่ใจได้รู้หรือไม่ กามคุณห้า คือรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะที่น่ายินดี นิวรณ์ห้า มีกามฉันท์เป็นต้น อุปาทานขันธ์ห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น ให้พิจารณาว่าตนกำหนดรู้ได้แล้วหรือยัง สติปัฏฐานสี่ มีกายานุปัสสนาเป็นต้น สัมมัปปธานสี่ มีสังวรปธานเป็นต้น อิทธิบาทสี่ มีฉันทะเป็นต้น อินทรีย์ห้า มีสัทธินทรีย์ศรัทธาเป็นต้น พละห้า มีศรัทธาพละเป็นต้น โพชฌงค์เจ็ด มีสติสัมโพชฌงค์เป็นต้น อัฏฐังคิกมรรค มรรคมีองค์แปด มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น สมถะและวิปัสสนา ตั้งแต่สติปัฏฐานสี่ ถึงสมถะและวิปัสสนา ให้พิจารณาว่าตนได้เจริญแล้วหรือยัง วิชชาและวิมุตติ ให้พิจารณาว่าตนได้ทำให้แจ้งแล้วหรือยัง การพิจารณาธรรมดังกล่าวนี้ เป็นวิธีอยู่ด้วยสุญญตสมาบัติ จะยกธรรมประเภทใดขึ้นมาพิจารณา ก็ขึ้นอยู่กับภิกษุแต่ละรูป ไม่ใช่พิจารณาทุกหมวดธรรมตามลำดับเหมือนกันหมด การอยู่ด้วยสุญญตสมาบัติของพระอรหันต์ เป็นการพักเสวยสุขที่เรียกว่า ทิฏฐธรรมสุขวิหาร หรืออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน คืออยู่ด้วยปีติและปราโมทย์ สำหรับผู้ที่ยังไม่บรรลุอรหัตผล สุญญตสมาบัติก็เป็นหนทางนำไปสู่การบรรลุธรรมสูงสูงขึ้นไป ในที่สุด พระพุทธองค์ตรัสกับพระสารีบุตรว่า สมณะหรือพราหมณ์ที่ได้ชื่อว่า เป็นผู้ทำบิณฑบาตให้บริสุทธิ์นั้น ไม่ว่าในอดีต ในอนาคต หรือในปัจจุบัน ล้วนแต่ต้องมีการพิจารณาอย่างนี้ทั้งนั้น จบ ปิณฑปาตปาริสุทธิสูตร ปิณฑ